สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะจ้ะวันนี้ Pam จะพาเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆนะคะ มาทำอันนี้ค่ะอาหารเม็กซิกันนะจ๊ะก็คือ chicken fajita ค่ะทำแบบง่ายๆเลยนะจ๊ะแบบว่า <laughs> ถึงเองไม่ใช่ไอ้เจ้าของเขาเองก็ลองมาทำแบบสูตรง่ายๆของ Pam ดูด้วยจ้ะเด้อจ้ะเดี๋ยวเองไปทำกันเลยค่ะจ้ะจ้ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะสำหรับอาหาร Mexican food ของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นอกไก่ด้วยจ้ะ อกไก่ที่เราจะใช้มาทอดนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สัดส่วนด้วยจ้ะ ถ้ากินกันเอ่อสองคนก็เอ่อหกร้อยกรัมหรือว่าน้อยกว่านั้นก็ได้นะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเกิดเรากินกันหลายคนก็อาจจะต้องใช้มากกว่านี้เนาะจ้ะเนาะจ้ะ แล้วก็อันนี้ค่ะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นี่เลยนะคะ ข้าวโพดจ้ะ นะคะ เป็นข้าวโพด ก็คือว่าถ้าเองก็แล้วแต่จ้ะถ้าเกิดกินน้อยคนก็ใส่น้อยคนนะคะถ้าสองคนก็กระป๋องเดียวก็พอจ้ะ เนาะ แล้วก็นี่เป็นพริกปาปริก้านะคะเพื่อนๆพริกปาปริก้าจ้ะแล้วแต่สัดส่วนเนาะกินกันมากกันหน่อยนะคะตามชอบแล้วที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็เห็ดแชมปิญองนะคะ เห็ดแชมปิญองจ้ะถ้าใครไม่มีก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ด้วยจ้ะอันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะอันนี้ โดยส่วนตัวเรา Pam ชอบนะจ๊ะก็เลยใส่ไปด้วยเนาะจ้ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็นี่จ้ะ เอ่อหอมจ้ะหอมใหญ่จ้ะหอมแดงเนาะ นะคะ อันนี้ก็นี่นี่คือขาดไม่ได้เลยได้จ้ะอาหารเม็กซิกันเองเนาะจ้ะ แล้วก็ค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ แป้งนะคะ ที่เราใช้กินกับอาหารเม็กซิกันนะคะเพื่อนๆอันนี้ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ทุกที่เลยนะจ๊ะเอ่อตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราใช้ห่อนะคะ อืม แล้วนี่เลยค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆคือพระเอกของเราค่ะ เอ่อจริงๆแล้วอาหารเม็กซิกันอ่ะมีหลายสูตรด้วยจ้ะแต่ว่าที่ Pam ชอบใช้รสนี้ที่สุดก็คือเอ่อบูริโตนะคะ เป็นสูตรที่คือประมาณอร่อยอร่อยที่สุดในบรรดาทั้งหมดเลยจ้ะของอาหารเม็กซิกันนี่คือพระเอกนะจ๊ะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะว่าเราทำยังไงกันมึงง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ แล้วนี่ก็ที่ Pam หั่นเสร็จแล้วด้วยจ้ะอันนี้ก็จะมีไอ้เห็ดแชมปิญองนะจ๊ะเนาะ แล้วก็หอมแดงจ้ะที่ที่เราเห็นแล้วก็ปาปริก้า วันนี้ Pam ใช้สีเหลืองกับสีแดงนะจ๊ะเพื่อความสวยงามนะจ๊ะแล้วก็ตรงนู้นก็เป็นเอ่อข้าวโพดด้วยจ้ะเด้อเองไว้ใส่ที่หลังเนาะจ้ะเนาะค่ะ แล้วนี่ก็ไก่ที่เองอะเตรียมไว้ทอดนะคะจ้ะ เดี๋ยวเองมาดูวิธีทำกันต่อเลยนะคะเพื่อนๆจ้ะ เตาผัดผัก Pam จะใช้น้ำมันมะกอกนะคะนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเตาที่เราใช้สำหรับทอดไก่นะคะ ใส่น้ำมันไปหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ โอเคค่ะเอ่อใส่ผักรวมไปเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไอ้ ถ้าแต่ก่อนเคยใส่หอมก่อนจ้ะแล้วที่นี่น่ะหอมมันสุกแต่ว่าปาปริก้าไม่สุกจ้ะ Pam เลยใส่ทีเดียวพร้อมกันหมดเลยได้จ้ะเด้อ ค่ะ แล้วที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะก็เรากำลังทอดไก่อยู่นะคะ จ้ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าเป็นยังไงตอนนี้ก็ให้เขาเดือดไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ พอแต่ผักเราเริ่มได้ที่เราลงอันนี้เลยนะคะ ลงไอ้ ข้าวโพดเลยเด้อจ้ะเนาะแล้วก็ผัดเลยจ้ะ ค่ะ พอผักของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ เพื่อนๆ เองก็นี่เลยจ้ะเอาเอ่อเพลกของเราลงเลยนะจ๊ะเอ่อบูริโตนะคะ ลงเลยจ้ะ ใส่บูริโตลงไปสีเขาก็จะออกแดงๆอย่างนี้นะคะน่าทานมากเลยค่ะ กินตอนนี้กำลังหอมห่วยๆนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือแป้งนะคะ ที่เราใช้ไปกินกับอาหารเม็กซิกันของเรานะคะ เออเนี่ยเดี๋ยวกลับก่อนนะคะท่านเพื่อนๆ ค่ะ คือว่าจริงๆแล้วค่ะ เราจะเข้าเตาอบทีเดียวเลยก็ได้นะคะ แต่ว่า Pam ชอบทำแผ่นต่อแผ่นจ้ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะหอมกว่านะคะ ถ้าทำเป็นแผ่นต่อแผ่นนะคะ อืม ค่ะเพื่อนๆ เราถ้าเกิดสมมติว่าเราทำเสร็จแล้วนะ เครื่องของเราเราจะกินกับอะไรนี่เลยจ้าสามพระเอกสุดหล่อของเราเลยนะคะค่ะ ค่ะ นี่ก็ดูอันดับแรกก่อนนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือเอ่อ เอ่อ hot salsa นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะเนาะคืออร่อยมาก อันนี้คือเพื่อนๆสามารถซื้อได้เอ่อเกือบทุกที่ของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่อันนี้ส่วนใหญ่ Pam จะได้มาจากเอ่อของเยอรมันได้มาจากเรอานกับเรเวนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะ ของยี่ห้อนี้คืออร่อยมากนะคะ ค่ะ แล้วก็ที่เราขาดไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือนี่เลยค่ะพริกดองนะคะจ้ะจาลาปิญูนเนาะค่ะ อันนี้ก็คือว่า ออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบจี๊ดจ๊าดก็นี่เลยจ้ะเราก็ใส่ลงไปเนาะค่ะอือฮึแล้วก็พระเอกของงานอีกตัวหนึ่งก็คือนี่เลยจ้ะ crème fraîche นะคะ อันนี้เราคือขาดไม่ได้เลยจ้ะ นะคะ อาหารเม็กซิกันของเราตรงนี้เขาเป็นอยู่หนึ่งในนั้นเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่เลยจ้าอาหาร Mexican food ของเราตาดาเสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะน่ากินมากเลยค่ะกินหอมหอมนะคะเพื่อนๆมันก็เป็นไก่ที่เราทอดนะคะ ค่ะ แล้วก็สามพระเอกของเราก็อยู่ด้วยนะคะ เครื่องพร้อมนะคะนะ แล้วก็อันนี้ก็ที่เราทำเอ่อให้มันร้อนแผ่นต่อแผ่นด้วยจ้าเด้อ ค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือสูตรเซตแล้วนะคะ Mexican food ของเราพร้อมทานได้เลยค่ะจ้ะ งั้นแค่นี้ Pam ก็ขอเอ่อลาเพื่อนๆแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า ค่ะสวัสดีค่ะ